Wow.

นายเชื่อเล่นพื้นท้องผู้มงสมุทรการนำโดยท่านพันตำรวจเอกจักรกิตศรีโรจน์ตะระ坤นำดนตรีพันตำรวจโทชักพงศาวิสาดผู้รักษาประตูจ่าสิบธิ์ตำรวจอนุชาศรีบุตรพันตำรวจโท พินตะรบ้าาติงโตดาสิตนรือสยศพระสุรีดาสิตนเือสิรวัตรูพุนสิ์ต้าเรือโทสิทธิศักดิกส์สทองเทียนดาสิต้เรือขวัญยวนยิ่งดาสิตนือทุนใจเดชวิไลพร สิบตำรวจยุรนันจันโสดาสิบตำรวจตรีชยานันทองแตมและ้อยตำรวจตรีสมชัยเหรียญทองให้พิกรเพื่อนต่อไปเิธีกรนำเรื่อนของสปบางพีอินทรีย์พฆ์ดังดังพลเรษาปอะตูหมายเลข88ดาบตำรวจกิตติดาวิมยา เล่นหมายเลขสี่ดาบตำรวจสมเกียรติบุญจัญทิผู้เล่นหมายเลขสี่ร้อยตำรวจตีสงการพานามผู้เล่นหมายเลขสามดาบตำรวจดวงจันทร์สุพรรณผู้เล่นหมายเลขห้าสิบเก้าดาสิบตำรวจสมบัติบุญวงศ์หมายเลขสามสิบสอง สิบตำร,รตวจเอกสันติศักดิ์บุญละเจริอเล่นหมายเลขสิบเจ็ดสิบตำรวจโทเกียรติศักดิ์น้อยเสยานาเล่นหม,ยม, 37, ยม,ยม,มายเลขแปดสิบตำรวจเอกธรรมนูนตูสียิ่งเล่นหมายเลขเจสิบเจ็ดสิบตำรวจโทอมรินทร์เขาราจัง หมายเลขี1สิตธุเบลตีนัตพลบุญจันทร์กับทีมหมายเลข68พัฒนตุ้มเรืวิลเลีมฮักไปงึ่งผู้จัดกาทีมพันทเมลัยไพรโรธเพชรพยผู้ตัดสินอาจารย์ดำรงศักด์เหลาทอง ผู้ช่วยรงอาจารย์เพชรสาวปังผู้ช่วยรงที่สอาจารย์ชัชวานดำรงสิงห์ผู้ตัดสินที่สีอาจารย์ลงฤทพิะเลลังปเลยปังนี้ป่ะตั้วังวัชาวหครับเชียร์นะครับเชียร์พับเชียร์พาบพีครับ ครับนมาตาครับจับย้ายเื่อนกดน้ำมานะครับเพือนด้วยนะครับอยาหมน้ำมานะครับเขาเียนมาตรานนะครับรอุเพืรน